ยูกิ เพ็ญผกาหรือว่ายูกิไหทองคำนั่นเองสำหรับยูกิแล้วนะคะ ตอนนี้เธอก็ถือได้ว่าออกงานนะคะเรียกได้ว่าแน่นจริงๆแฟนๆก็ต่างมีการติดตามสนับสนุนนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเธอเนี่ยตลอดเลยนะคะ ด้วยความที่ยูกิเนี่ยนะคะ เธอเนี่ยก็คือแบบว่าทำงานเนี่ยหนักจริงๆนะคะ ตอนนี้อายุเพียง 15 ปีเท่านั้น แต่เรียกได้ว่าเธอเองเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเดินสายออกงานเนี่ยนะคะแทบจะไม่ได้พักเลย แล้วก็ด้วยความที่ครั้งนี้ก็มีการเปลี่ยนรูปแบบนะคะ จากแต่ก่อนเนี่ยก็จะอยู่ในวงหมอลำนะคะ อย่างวงหมอลำเสียงวิหก ครั้งนี้นะคะยูกิเนี่ยเธอก็ได้มาทำหน้าที่เป็นศิลปินเดี่ยวนักร้องเดี่ยวนั่นเองนะคะ ก็ได้มีการแบบว่ามาทำการแสดงนะคะเรียกได้ว่าก็ถือได้ว่าเราได้เห็นแบรนด์ของเธอแล้วก็คอนเสิร์ตของเธอ แม้เธอจะอายุยังน้อยนะคะ แต่เรียกได้ว่าเอาเวทีเนี่ยอยู่มากๆเลย ก็สำหรับตารางคิวงานของยูกิเรียกได้ว่าตารางงานของเธอเนี่ยก็คือแน่นจริงๆนะคะ หลายๆ คนได้เห็นแล้วเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงว่าคิวงานของเธอเนี่ยก็คือแน่นจริงๆนะคะ บางวันก็คือมีการออกงานเนี่ย2-3 งานเลยนะคะ หลายๆ คนก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็สนับสนุนนะคะกับผลงานของเธอเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เองนะคะสำหรับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับผลงานของทางยูกิเพ็ญผกาหรือว่ายูกิไหทองคำแล้วเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเราเนี่ยนะคะจะได้เห็นเลยว่ายูกิเวลาเธอเนี่ยไปออกงานเนี่ยนะคะก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะที่ปกติเนี่ยเราจะเห็นคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยไปด้วยทุกงานเลย แล้วก็ด้วยความที่ครั้งนี้นะคะ เธอเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นศิลปินเดี่ยวนักร้องเดี่ยวนะคะ สิ่งที่จะต้องแบบว่ามีเพิ่มขึ้นก็คือพี่ๆที่คอยตามดูแลนั่นเอง แล้วครั้งนี้นะคะพี่ๆทีมที่ตามดูแลเธอเนี่ยเธอก็ได้มีการเรียกพี่ๆนะคะว่าทีมคนล่าฝันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนว่าแบบคอยช่วยเหลือกันคอยดูแลกันในทุกๆเรื่องจริง ๆ เราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นนะคะผลงานเนี่ยออกมาอยู่ตลอดเลยสำหรับพี่ๆนะคะทั้ง 3 คนก็คือพี่ชัดพี่เฟิร์สแล้วก็พี่หยก ถ้าใครนะคะที่ติดตามยูกิเนี่ยก็น่าจะเห็นนะคะแล้วก็น่าจะมีการติดตามเนี่ยนะคะอยู่ตลอดเลยแล้วเหมือนว่าครั้งนี้เองนะคะยูกิเธอก็ได้มีการมาอัปเดตสำหรับกิจกรรมนะคะแล้วก็ความเป็นอยู่นะคะของพี่ๆของทีมคนล่าฝันนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเห็นยูกิแล้วเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเธอเนี่ยออกงานตอนกลางคืนนั่นเองนะคะก็จะมีการใช้ชีวิตเนี่ยอยู่บนรถ กินข้าวบนรถนอนพักผ่อนบนรถเนี่ยในหลาย ๆ ครั้งเลย แต่ว่าเธอเนี่ยก็ถือได้ว่าใจสู้มากๆเลยนะคะ แล้วทีมพี่ๆเองเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าดูแลในเรื่องของหน้าผมนะคะ หรือว่าอยู่บนเวทีเนี่ยก็จะคอยดูแลแบบว่าพาเธอเนี่ยนะคะ แบบว่าดูแลบนเวทีในเรื่องของกลัวเธอเนี่ยโดนดึงโดนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ช่วยดูแลบนเวทีอย่างที่เราเนี่ยนะคะ ก็ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ อย่างพี่ชัดเองเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นนักร้องอีกคนหนึ่งของแบรนด์ของยูกิด้วยนั่นเองนะคะ โดยอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็เหมือนว่ายูกิเธอได้มีการปล่อยคลิปออกมานะคะ เป็นคลิปบรรยากาศที่อยู่บนรถตู้นั่นเองก็เหมือนว่าจะได้เห็นกิจกรรมของพี่ๆก็คือมีการนอนพักผ่อนอยู่บนรถนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าครั้งนี้เนี่ยเดินทางนะคะทั้งหมด 6 คนนั่นเองนะคะ พี่ๆเนี่ยก็ต่างนอนพักผ่อนอยู่บนรถนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะ ก็คอยขับรถคอยดูแลในเรื่องต่างๆนะคะ ส่วนยูกิเธอก็ พักผ่อนนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าพี่ๆเนี่ยก็คือเป็นทุกอย่างให้กับเธอจริงๆ ทั้งคนดูแลเสื้อผ้าหน้าผม คอยดูแลในเรื่องต่างๆ ทั้งบนเวทีเบื้องหลังนะคะ รวมทั้งเป็นเพื่อนกับเธอที่คอยแบบว่าเล่นกับเธออะไรประมาณนี้นะคะทำให้เธอเนี่ยนะคะคลายเครียดมีความสุขนั่นเองนะคะ เราก็มักจะเห็นรอยยิ้มของเธอเนี่ยตอนที่อยู่กับพี่ๆเนี่ยตลอดเลยเรียกได้ว่าพี่ๆนะคะก็น่าจะรักแล้วก็เอ็นดูเธอเนี่ยเหมือนกับน้องสาวคนนึงนั่นเองเพราะว่าก็ดูแลเธอเนี่ยมาหลายปีแล้วก็อย่างยาวนานจริงๆนะคะก็ถือได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ดี และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ